สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพูตโตโซฟ้านะคะจะพาทุกคนไปลงแรงกันแบบสดๆไม่ต้องมาภาคทับนะคะโอเคไปลุยกันค่ะเราอาจจะเล่นลูนอกเหมือนเดิมน,นะคะ เดี๋ยวยังไงตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยนะคะ ค่สกินนี้นะคะ <5 S 1> เราเพิม่มรึกได้ว่าจริงๆอะ <Smash them. S 1> เรามีสกิน <troops> เรามีสกินลูกน้องยังไม่ครบทุกคน mm hmm. ก็คือเราเพิ่งได้สีเขียวตัวนี้มาจากกิจกรรมของเวลนะคะเออ่ซ mm ัพพอร์ต hmm. ของเรา,เร,ารอบนี้ไม่ได้เป็นแทงนะฝั่งตรงข้ามเป็นฟอรลินฝั่งเราก็เป็นเอสเตดนะคะ เขาเป็นฮารีป่านะคะเราเอาชาลังมาเพราะเราเห็นคาดิตากับจุลง่งไม่ว่าไอเตดจะมาหิวให้ รีวิวสก,กินด้วยเลยแล้วกันจะพาทุกคนขึ้นห้าดาวนะคะมาดีมาเราออกปกตินั่นแหละเนาะโอ,อ้ไม่น่าไหว ีสวยอยู่นะคะสีเขียวเนี่ยโอ้ยยังไม่มีอันติเลยทุกคนโอเค เล่นเมื่อกี้ยังไม่ค่อยได้ดูแม็กนะคะฮาร์รี่อยู่ไหนไม่รู้๋ยก่อนฝั่งเราน่ากลัวอยู่นะทางเอ็ดเมอร์ทั้งและใครคันบอก <ส>มาต่อมหมเมื y, ่อกี้ผิดกัานเหรอคะเคียร์คีบีบนี่เราจะกลับไปเติมยาก่อน ช่วงนี้พี่เล่นแต่คลาสสิกนะคะเพราะว่ามันแพ้บิเลตที่เหลือประมาณ49่ส้าทุกคนก็เ <Attack. S 1> ลยว,ว่าเออเราพักก่อนเกย่าไม่อยากเสียป้อมกลางนะคะ ได้พอได้อยู่แต่ฮาร์ดี้อยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้อันติไม่มีอันติสว่างเลยนะคะพี่ไม่ได้เล่นแล้วก็อัดเสียงในคราวเดียวมานานแล้วนะมันข้อดีอย่างนึงก็คือถ้าเกิดพี่เล่นไปแล้วพูดเลยมันจะแบบเร็วกว่าทุกคนบางทีพี่มาพักทับแล้ว <Attack. S 1> เวลาเราไปข้างนอกเงี้ยเราตัดคลิปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรา พูดไปในคลิปเลยอย่างเี้บางทีไปข้างนอกแล้วเราก็ตัดคลิปได้ด้วยนะคะเกี่ยวอะไรไหมจะเล่นป้อมกลางมีแะล้างอยู่นะคะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ พี่รู้สึกว่าสก,กินนี้เบาไม่ได้หมายถึงดาเมจเบานะคือมันเบาในแง่แบบมันไม่ดีเลยสก,กินรีเจนต์มันหนักนะบางทีอ่ะกับ <Your team S 1> อ๋อสก,กินอ e ีพิกที่คู่กับคุชิีออนตัวน,นั้นมันเหมือนมันดีเลยนิดนึงค่ะสก,กินที่เบาอีกตัวหนึ่งก็คือราสีนะคะทุกคนลองไปใช้ดูนะสก,กินราสีสก,กินนี้ยมันเบาอ่ะกับสก,กินสีแดงอ่ะมันก็เบา นานาไม่พอเล่นละเพื่อนจะเอาไม่หลับนานาไม่พอ 我原来没撸啊。Oh, โอ้ยลำคาดลำคาดกับดักอะ่ะ ติดกำแพงไม่มีใครไปข้างล่างเลยนะคะ อ,อ,อันเตียงว้าวเวิรแพ้ได้เลยนะเนี่ยทุกคน ก็หมัวแต่ไปหิวคิวกันปล่อยให้โปโปโลดันไอ้นี่มาตั้งเยอะปล่อยให้ดันบ้านมาตั้งงานเนตีหลอดเลยไม่ต้องลีลาบางทีลีลาไม่ตีอะไรสักผีจะทำอะไรก็ต้องไ่ทำ ไม่ต้องสู้นะ <Your game. S 1> ได้หอลอดเราก็ถอยเถอะสู้นะเข้าไปตายนั่นเราก็เดินลับหานตาเลยฮะ ดูดเลือดเพชรเขียว Why does the never end? อยากได้สักสิบสองคิวจังเลยเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เจอใครเอเตดฮิวให้ดีไอ้เอเตดฮิวให้ดีอื <c oughs> <c oughs> I บนคลิปบนคลิปขออะไรมากกว่าน,นี้รอเดินบนคลิปเขาชนะหรอจะไม่เคลียร์หมดนะคะเคลียร์แค่ในเดียว สิบสองคิวจังเลยไม่กล้าเขาไม่รู้ม,รมีใครอยู่ด้วยกันบ้างไม่รู้ว่า รีบบ่นทำไมเล่ามันก็แบบนี้แหละเออคีบล่างข้าก็ทำให้แพนเดไปบ้างทุกคนเห็นอะไรไหมเฮ้ยเดินกอน ก็ถทะแกล้งสามสิบสามเราจะได้ส mm ิบสองคิวไหมน่ะเคเรนเฮ้ยอย่าไปไกลดิตรงนี้กันป้อมด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยแ mm hmm. ชะล้างยิ่งยังไม่พอม mm hmm. ไปอะไรกันไกลนะั mm hmm. ual, ่งอะเหลือสามตัวตายสอง สดงว่าแถวนั้นอาจจะมีสองตัวนะคะว้าวดุดันเลยดันเลยทุกคนดันดันดันต้อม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 ส้าศาสตรเวลาให้ศาสตราสีวิตให้ดันต้อมเลยดันต้อมโอ้หไปทั้งสองคนยังดันไม่ได้อยู่หรอ

เดี๋ยวอาจจะได้ขายรองเท้าทิ้งนะคะเดดเกมขอให้ได้เป็ดเขียวก่อน ใจกับ้าเรียนแล้วจะได้เจ้าหลอดหรือจะเอาบ้านหลอดเลเราอยากได้สิบสองทีถอยถอย ไี่เป็นไะอย่าตายนะเพื่อน,นต้นกี่ตัว ลอยบ้านก่อนนะคะขออนุญาตลอยบ้านนะคะ oh <my. S 1> <Victory! S 2> ในที่สุดก็ชนะมาได้แล้วก็กลายเป็นไก่ย่างห้าดาวแล้วค่ะทุกคนดูการเล่นนี่มันยากเย็นนะสมัยเนี่ยรู้สึกว่าก่อดที่ฉันจะขึ้น5้าดาวได้ก็ยากแสนยากนะคะ ี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนพี่เล่นแมทชิงตำแหน่งนะคะที่สิบแมตต์ทุกคนพี่แพ้ไปกี่แมตต์ล้ไหมแพ้ไปแปดแมตต์จ้าล่าสุดแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกบางทีเราก็เจอคนที่แบบเล่นแบบเอออย่างวายเงี้ยเลยอะ่ะแบบไปเล่นทองแต่ออกรองเท้าโลมออกทําไมับยิงอะ่ะเอออะไรแบบนั้นอะ่ะทุกคนโอเคค่ะถึงจะไม่ได้สิบสองคิวก็ไม่เป็นไรไ,ได้ขอให้ได้ไอเทมเราก็เต็มนะคะทำดาเมจไปเจ็ดหมื่นนิดนิดนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคนยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็เล่นเกมให้สนุกเล่นเกมแต่พอดีอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะคะขอบคุณที่รับชมยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ